สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมาคุยกันลงรายละเอียดในบทสนทนาที่น่าสนใจมาก ๆ เลยนะคะ กับอาจารย์รอบทิศ ท่านเป็นผู้เชี่ยวชาญที่ศึกษาเรื่องโลกหลังความตาย สิ่งลี้ลับ แล้วก็พุทธศาสนามานานกว่า สามสิบ ปีเลยค่ะ
ครับผม
จากบทสัมภาษณ์เนี่ยมีมุมมองที่ทำให้เราต้องกลับมาคิดเรื่องเหล่านี้ ในมุมที่ต่างออกไปเยอะเลยค่ะ
ครับ ก็เป็นการคุยที่พยายามจะถอดรหัสปรากฏการณ์พวกนี้นะครับ โดยเอ่อเชื่อมโยงประสบการณ์ตรงของอาจารย์เองกับหลักธรรมทางพุทธศาสนา
ค่ะ
เพื่อให้เราเข้าใจมากขึ้น แล้วก็อาจจะคลายความกลัวลงได้บ้างนะครับ เป้าหมายคือให้ความกระจ่างไม่ใช่ให้งมงาย
เยี่ยมเลยค่ะ งั้นเรามาเริ่มกันที่ประเด็นแรกเลยนะคะ ที่อาจารย์เน้นมาก ๆ คือเรื่องจิตสุดท้าย ก่อนที่เราจะเอ่อจากไปทำไมมันถึงสำคัญคะอาจารย์
ครับ ในมุมของอาจารย์เนี่ยจิตสุดท้ายนี้สำคัญมากๆครับ เปรียบเหมือนเป็นเข็มทิศเลย ที่จะนำทางเราไปสู่ภพภูมิใหม่
เข็มทิศเลยเหรอคะ
ครับ ถ้าเราเตรียมตัวมาดี มีสติ รู้ว่าร่างกายมันไม่เที่ยงนะ มันก็เหมือนคนที่รู้ว่าบ้านเก่าแล้ว ก็เตรียมย้ายออกอย่างสงบสงบนะครับ
อืม
แต่ถ้าเป็นกรณีที่เอ่อเสียชีวิตกระทันหัน ไม่ทันตั้งตัว อย่างอุบัติเหตุ หรือว่าการการคิดสั้น จิตมันจะสับสน ตกใจ เศร้าหมอง เหมือนบ้านพังลงมาตอนเราไม่รู้ตัว
ค่ะ นึกภาพออกเลย
ครับ ตรงนี้แหละครับที่อาจารย์บอกว่าเป็นจุดเปลี่ยนสำคัญเลย ที่อาจจะทำให้ไปสู่สุคติได้ยากขึ้น
น่าสนใจจังค่ะ แสดงว่าเอ่อไม่ใช่ว่าทุกคนที่เรียกว่าตายโหงจะต้องกลายเป็นผีหรือวิญญาณเร่ร่อนเสมอไป
ไม่จำเป็นเสมอไปครับ ถูกต้องครับ อาจารย์ย้ำว่าพลังของจิตนี่แหละสำคัญที่สุด
พลังจิต
ครับ ถ้าเคยฝึกสมาธิทำบุญมาเยอะๆกำลังจิตดี แม้เจอเหตุการณ์ร้ายแรงตอนตาย ก็อาจจะมีกำลังส่งตัวเองไปภพภูมิที่ดีได้เลย
อ๋อ อย่างกรณีพระโมคคัลลานะ
ใช่ครับ ใช่ อย่างพระโมคคัลลานะที่ถูกโจรทุบตี แต่ท่านก็นิพพานได้เลย แต่กับคนทั่วไปที่ยังยึดติดมากๆ ห่วงนั่นห่วงนี่เยอะแยะ จิตสุดท้ายที่มันเศร้าหมอง มันก็จะดึงไว้
ค่ะ
กลายเป็นสิ่งที่เรียกว่าสัมมเวสีนะครับ คือวิญญาณที่ยังวนเวียนอยู่ ยังหาทางไปต่อไม่ได้ ที่เรามักเรียกว่าผีนั่นแหละครับ
เข้าใจแล้วค่ะ แล้วที่อาจารย์เล่าประสบการณ์ตรงตอนพายุนาคีส ที่เจอเป็นผู้หญิงเปียกน้ำค่อยๆขึ้นมา ทำไมการปรากฏตัวของวิญญาณส่วนใหญ่ถึงดูน่ากลัวล่ะคะ
ครับ ประเด็นนี้อาจารย์มองว่าส่วนใหญ่แล้วเนี่ยเอ่อเขาไม่ได้ตั้งใจมาหลอกนะ
อ้าวเหรอคะ ไม่ได้ตั้งใจ
ครับ แต่มันเป็นเพราะจิตเขายังยึดติดกับภาพสุดท้ายตอนตาย หรือบางทีก็ไม่มีกำลังพอจะเปลี่ยนรูปลักษณ์ตัวเองได้นะครับ
อ๋อ อ
การมาในสภาพนั้นก็เลยเหมือนเป็นการบอกใบ้ว่าเกิดอะไรขึ้นกับเขา หรือเพื่อให้คนจำได้ช่วยเหลือได้ถูกทาง
อ๋อ เหมือนเป็นการสื่อสารอย่างหนึ่งคล้ายๆ กับเคสพายุนาคีส ที่พออาจารย์แผ่บุญไปให้แล้ว ท่านก็มาปรากฏให้เห็น
ใช่ครับ ใช่ อาจารย์อธิบายว่า การมาให้เห็นเนี่ยก็เหมือนเป็นการยืนยันว่าได้รับบุญแล้วนะ แล้วก็เป็นการเชื่อมบุญให้ถึงตัวเขาได้ง่ายขึ้น เหมือนเป็นสะพานนะครับ
ค่ะ พอพูดถึงเรื่องการเจอ ไม่เจอ ทำไมบางคนเจอผีบ่อยจัง แต่บางคนอยู่ตรงนั้นเหมือนกัน กลับไม่รู้สึกอะไรเลย อาจารย์อธิบายเรื่องนี้ว่ายังไงคะ
ครับ อาจารย์บอกว่าปัจจัยหลักๆ เลยมันอยู่ที่ความเชื่อมโยงในอดีตชาติ มันก็เลยมีเอ่อเหมือนมีคลื่นบางอย่างที่จูนกันติด
อืม
หรืออีกกรณีคือ คนที่เขาฝึกจิตมาดี จิตละเอียด ก็อาจจะรับรู้พลังงานที่มันละเอียดกว่าได้ง่ายกว่าคนทั่วไป แต่ถ้าไม่เกี่ยวกันเลยเนี่ย โอกาสจะเห็นก็น้อยมากครับ
แล้วกรณีที่บางคนอยากเจอญาติที่เสียไปมากมากเลย แต่ทำยังไงก็ไม่เจอ ไม่เคยมาเข้าฝันเลยล่ะคะ
อ่า อันนี้ก็มีหลายปัจจัยครับ อาจารย์อธิบายว่า หนึ่ง อาจจะอยู่ที่จิตเราเองนี่แหละ
จิตเรา
ครับ ถ้าตอนนั้นเราเศร้าโศกมาก ฟุ้งซ่าน จิตมันไม่นิ่ง ไม่ละเอียดพอก็รับสัญญาณไม่ได้
ค่ะ
สอง คือท่านอาจจะไปเกิดใหม่แล้วก็ได้
อ๋อ ไปแล้ว
ครับ ไปเป็นมนุษย์เป็นเทวดาหรือไปภพภูมิอื่น ซึ่งมิติเวลามันต่างกับเราเยอะมาก อย่างสวรรค์ชั้นจาตุมเนี่ย วันเดียวของเขาเท่ากับ ห้าสิบ ปีเมืองมนุษย์
โห ต่างกันเยอะมาก
ครับ ท่านอาจจะกำลังเพลินในภพภูมิใหม่ หรือมองกลับมาอีกทีเอ้า เราอาจจะไม่อยู่แล้วก็ได้
จริงด้วยค่ะ
ครับ สิ่งสำคัญที่อาจารย์เน้นย้ำเสมอคือทำบุญอุทิศส่วนกุศลให้เรื่อยๆ ครับ ไม่ว่าเราจะเห็นหรือไม่เห็นก็ตาม บุญนั้นส่งถึงเสมอถ้าเราตั้งใจจริง
ค่ะ ชัดเจนเลยค่ะ มาถึงอีกเรื่องที่น่าสนใจ เรื่องคุณไสยมนต์ดำ อาจารย์บอกว่ายุคนี้เหมือนจะเยอะขึ้น แต่ความแรงอาจจะไม่เท่าสมัยก่อน
ใช่ครับ อาจารย์ให้ข้อสังเกตแบบนั้นคือ มองว่ายุคนี้คนมีความอยากได้ใคร่มีเยอะขึ้นนะครับ
ค่ะ สายมูที่เรียกกัน
ครับ ใช่เลย ไอ้สายมูเตลูเนี่ย <laughs> ความอยากได้โชคลาภอยากได้นั่นนี่มันเยอะ ก็เลยหันไปพึ่งพาสิ่งเหล่านี้กันมากขึ้น แม้ว่าคนทำพิธีสมัยนี้อาจจะมีกำลังจิตไม่เข้มข้นเท่าคนโบราณจริงๆ
ค่ะ
แต่แต่ว่าคนรับเนี่ยกลับเปิดช่องรับได้ง่ายขึ้น เพราะความโลภความอยากในใจตัวเองนั่นแหละครับ
อ๋อ กลายเป็นว่าเราเปิดประตูรับเอง
ใช่ครับทำนองนั้นเลยครับ
แล้วคนทั่วไปอย่างเราๆที่อาจจะไม่ได้ฝึกจิตอะไรเป็นพิเศษ จะป้องกันตัวเองจากเรื่องพวกนี้ได้ยังไงบ้างคะ
พื้นฐานสำคัญที่สุดเลยนะครับ ที่อาจารย์แนะนำคือ การรักษาศีลห้าครับ
ศีลห้า
ครับ ให้มั่นคงเลย สวดมนต์เป็นประจำทำความดีสม่ำเสมอ พวกนี้เหมือนเป็นเกราะป้องกันธรรมชาติเลย
ค่ะ
อาจารย์ยกตัวอย่างง่าย ๆ เลยนะ แค่เราระลึกถึงคุณพ่อคุณแม่ก่อนนอนทุกคืน ด้วยความเคารพจริง ๆ เนี่ย คุณไสยก็ทำอะไรยากแล้ว เพราะจิตเรามันผูกอยู่กับความดีกับกุศล
แค่นั้นเลยเหรอคะ
ครับ พลังงานบวกมันเข้มแข็ง ส่วนพวกวัตถุมงคลก็ถือเป็นเครื่องช่วยเตือนสติ แล้วก็อาจจะมีพลังครูบาอาจารย์คุ้มครองอยู่
ค่ะ ก็ช่วยได้ระดับหนึ่ง
ครับ แต่ก็ต้องไม่ประมาทนะ ถ้าเราเองไปทำตัวไม่ดี ผิดศีล เปิดช่องว่างเอง ของดีแค่ไหนก็อาจจะกันไม่ได้เหมือนกัน เพราะเราเป็นคนเปิดรับเอง
โอ้โห ฟังวันนี้ได้มุมมองใหม่เกี่ยวกับเรื่องลี้ลับ เรื่องผี เรื่องโลกหลังความตายเยอะเลยค่ะ จากที่อาจจะมีความกลัวอยู่บ้างก็เริ่มเข้าใจในแง่เหตุและผลมากขึ้น
ครับ หัวใจสำคัญที่อาจารย์พยายามจะสื่อจริง ๆ คือการทำความเข้าใจธรรมชาตินะครับ ผ่านหลักพุทธศาสนา ซึ่งเน้นเรื่องกรรม การกระทำสภาวะจิต
ค่ะ
การทำความดี การฝึกจิต การแผ่เมตตา พวกนี้ไม่ใช่แค่ทำเพื่อคนอื่นนะครับ แต่จริง ๆ คือการเตรียมตัวเราเอง สร้างภูมิคุ้มกันให้ตัวเอง เพราะสุดท้ายเราทุกคนก็ต้องไปถึงจุดนั้นเหมือนกัน
จริงด้วยค่ะ เป็นประเด็นที่น่ากลับไปคิดต่อจริง ๆ นะคะว่า ถ้าการที่เราเจอหรือไม่เจอสิ่งที่มองไม่เห็นเหล่านี้ มันมีรากมาจากความผูกพันความต้องการ หรือความทุกข์อะไรบางอย่าง การรับรู้แบบนี้มันจะเปลี่ยนวิธีที่เราตอบสนองไปได้ยังไงบ้าง
ครับ
บางทีอาจจะเปลี่ยนจากความกลัว เป็นการพิจารณาถึงความเชื่อมโยง หรืออาจจะเป็นความเมตตาที่เราพอจะมอบให้ได้ ก็น่าสนใจมากๆเลยค่ะ